สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องฉู่เฉียว จอมใจจารชนในซีซั่นที่2ครับข้าอยากเป็นหอยมุกตัวหนึ่งที่ใช้เวลาและเลือดเนื้อเพื่อปกป้องไข่มุกของตัวเองค่อนดึกหิมะได้ตกกระหน่ำลงมาปราศจากลมพายุแต่ว่าเกล็ดหิมะก็ได้ลอยเต็มฟ้าแค่ข้ามคืนต้นเหมยก็บานสะพรั่งเต็มต้นสีแดงและสีชมพูก็ดูละลานตาเหมยเซียงได้เข้ามาเติมถ่านในตำหนักก็เห็นฉู่เฉียวนั่งอยู่บนตังเหมยเซียงก็อดตกใจไม่ได้จึงได้เดินเข้าไปถามว่าคุณหนูท่านเป็นอะไรไปส่วนฉู่เฉียวในตอนนี้นั้นใจลอยเล็กน้อยแล้วสีหน้าก็ซีดขาว นางได้สั่นศีรษะแล้วก็กล่าวว่าแค่รู้สึกใจหายนิดหน่อยส่วนเหมยเซียงพอฟังก็ยิ้มบางๆแล้วก็ล้อนางว่านายน้อยสีเพิ่งไป2วันคุณหนูก็คิดถึงจนนอนไม่หลับแล้วอีเหวินเย่แม้พำนักในชิงไห่แต่เวลานี้ก็ยังถือว่าเป็นขุนนางของตาเซียและก็มีเจ้าเชอเป็นนายดังนั้นโดยตำแหน่งแล้วอีเหวินเย่ก็ยังคงเป็นฟ้านหวังส่วนฉู่เฉียวก็คือหวังเฟยเหมยเซียงได้ติดตามทั้งคู่มานานจึงไม่ได้เปลี่ยนคำเรียกขานแล้วในตอนนี้ฉู่เฉียวก็ได้ยิ้มดุครั้งหนึ่งเหมยเซียงจึงได้ถอยออกจากห้องไปเมื่อห้องนี้อี้เหวินเย่ไม่อยู่แล้วภายในห้องก็ดูเวิ้งว้างขึ้นมาทันทีฉู่เฉียวได้คิดถึงความฝันเมื่อคู่เป็นเงาร่างเลือนลางของสตรีที่รูปกายผอมเพรียวแต่ว่ามีใบหน้าซีดขาวแต่รอยยิ้มที่มุมปากก็กลับนุ่มนวลและอ่อนโยนนางสวมชุดสีขาวแล้วก็ยืนอยู่ใต้ชายคากระเบื้องสีแดงแล้วก็มองมาที่ฉู่เฉียวอย่างเงียบๆส่วนดอกหลีวาสีขาวที่เบ่งบานอยู่ด้านหลังของนางก็ได้ร่วงหล่นลงมาเพราะลมแรงและในค่ำคืนนี้นั้นดึกดื่นและเงียบสงัดเมื่อลมได้พัดแรงๆดอกเหมยก็ได้ปลิวไปทั่วบริเวณส่วนฉู่เฉียวก็เหม่อมองไปนอกหน้าต่างแล้วก็รู้สึกเศร้าสลดใจอย่างบอกไม่ถูกแล้วก็ไม่ทราบว่านี่เป็นเพราะอะไรและไม่ทราบว่าเป็นเพราะใครวันนั้นเป็นเดือน12วันที่4อีเหวินเย่ได้ไปทำธุระทางทหารที่กงเย่แล้วก็เพิ่งออกไปได้2วันที่ตำหนักเสียนหวาในวังซิงเย่ฉู่เฉียวได้นอนหลับแล้วก็ฝันเห็นสตรีแปลกหน้านางหนึ่งนั้นยืนอยู่นอกหน้าต่างของห้องนางแล้วก็ยืนอยู่เช่นนั้นเนิ่นนานแล้วจากนั้นจึงค่อยจากไปครึ่งเดือนให้หลังอีเหวินเย่ก็กลับจากกงเย่แล้วก็เร่งเดินทางจนฝุ่นตลบส่วนอีเหวินอินโจก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยอีเหวินอินโจไม่ทันลงจากรถม้าก็รีบมาฟ้องมารดาทันทีแล้วก็ตัดพ้อว่าโจเอ๋อจะไม่ไปกับท่านพ่ออีกแล้วเอาแต่เร่งเดินทางไม่สนุกสักนิดหลี่ชิงหลงที่ปีนี้8ขวบแล้วหน้าตาของเขาก็คล้ายกับหลี่เชอร์โดยเฉพาะนิสัยที่ชอบใส่เสื้อสีฉูดฉาดกิริยาท่าทางก็ยิ่งถอดแบบมาชัดเจนหลี่ชิงหลงที่ยืนพิงเสาหินประตูวังอย่างสบายใจได้อ้าปากหาวเป็นระยะแล้วก็พึมพำว่าข้าบอกแต่แรกแล้วว่าเจ้าอย่าไปเจ้าก็ไม่เชื่อเองแล้วก็อยากจะไปให้ได้ฉู่เฉียวไม่สนใจทั้งคู่นางได้เดินตรงดิ่งเข้ามาหาอีเหวินเย่แล้วก็ช่วยปัดฝุ่นตามเสื้อจากนั้นนางก็ได้กล่าวขึ้นว่าระหว่างทางท่านคงลำบากมากกระมังอีเหวินเย่พอฟังก็ได้โอบกอดนางพร้อมทั้งจูบแก้มเบาๆแล้วก็กล่าวว่าก็พอไหวส่วนอี้เหวินอินโจก็ได้ทอดถอนใจ เมื่อเห็นว่าไม่มีใครเหลียวแลแล้ว จึงได้กระโดดลงจากรถม้า ระหว่างนั้นก็ได้สั่นหน้าบ่นว่าใต้แสงตะวันใจคนยากอย่างญาติสนิทก็เหมือนกันกลับได้รับการปฏิบัติแตกต่างขนาดนี้ เมื่ออี้เหวินอินโจได้บ่นเสร็จหลี่ชิงหลงก็ยกมือปิดตาเหมือนทนดูไม่ได้ แล้วจากนั้นก็คลำทางกลับวังทันที และในคืนนั้นวังซิงเย่ก็ได้จัดงานอย่างครื้นเครง อาหารชั้นเลิศได้ถูกลำเลียงขึ้นโต๊ะ ดนตรีมโหรีก็ถูกขับกล่อม นางกำนัลขันทีที่แต่งกายสีฉูดฉาดขุนนางคนสนิทก็จูงภรรยามาด้วย บนตำหนักที่ใหญ่โตก็เต็มไปด้วยเสียงพูดคุยอันรื่นเริงทว่าทุกสิ่งล้วนเทียบไม่ได้กับสายตาคู่หนึ่งที่ข้างกายของอีเหวินเย่ที่นอกประตูมีหิมะสุมหนา ต้นเหมยสั่นไหว สายลมที่โชยพัดก็ได้พัดเกล็ดหิมะปลิวว่อน อีเหวินเย่ได้ดื่มเหล้าเล็กน้อย พร้อมกับอารมณ์ที่เบิกบานยิ่ง แล้วก็โดนเหล่าบริวารแซวเรื่องรีบเดินทางเพราะคิดถึงบ้าน แต่ว่าอีเหวินเย่ก็แค่จ้องตาใส่เหมือนกับเด็กเอาแต่ใจเท่านั้น แล้วท่าทางนี้ก็เป็นเชิงว่าถ้าจบเรื่องเมื่อไหร่ข้าจะไปคิดบัญชีกับพวกเจ้า หลังจากที่งานเลี้ยงเลิกลาประตูวังก็ได้ปิดลง ส่วนที่หลังม่านอีเหวินเย่ก็ได้กอดฉู่เฉียว พร้อมทั้งกระซิบที่ข้างหูนางว่าซิงเอ๋อหน้าหลันฮองเฮาไปแล้ว ส่วนฉู่เฉียวพอฟังก็ได้กล่าวว่าไปแล้วไปไหน แล้วชั่วขณะนั้นฉู่เฉียวก็คล้ายยังไม่คลายจากอารมณ์วาบหวาม สมองของนางที่ปกติแจ่มชัดมาตลอด แต่ว่าคราวนี้ก็กลับอื้ออึงไป แล้วนางก็คิดในใจอย่างเลื่อนลอยว่าหน้าหลานฮองเฮาคือใครกัน ส่วนอีเหวินเย่ก็กล่าวต่ออีกว่า ได้ยินว่านางป่วยตายตั้งแต่ครึ่งเดือนก่อน พอข้ารู้เข้าก็รู้สึกหวั่นใจขึ้นมา แล้วก็นึกถึงตอนที่เจ้าล้มป่วยคราวนั้นข้าก็เลยกลับมาให้เร็วที่สุด อีเหวินเย่ได้เอ่ยด้วยน้ำเสียงละมุน พร้อมทั้งโอบกอดฉู่เฉียวเอาไว้แน่น แต่ว่าร่างของฉู่เฉียวกลับค่อยๆแข็งทื่อขึ้นมา แล้วจากนั้นกระแสความเย็นก็ผุดจากปลายนิ้วขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เหมือนกับบ่อน้ำในฤดูหนาว บนที่ราบสูงเย็นเปย แล้วก็สามารถแช่แข็งผู้คนถึงตาย และฉู่เฉียวก็พลันนึกถึงคืนนั้น เมื่อครึ่งเดือนก่อนนางได้สะดุ้งตื่นจากฝัน และบนร่างก็เต็มไปด้วยเหงื่อที่เย็นเฉียบ แล้วก็เหนอะหนะไปทั้งตัว แล้วหลายวันผ่านไปนางก็ลืมไปแล้ว ลืมใบหน้าของคนผู้นั้น ลืมลวดลายบนเสื้อผ้าของคนผู้นั้น แต่ว่านางกลับจำแววตาคู่นั้นได้ ดวงตาที่สุขุมเยือกเย็น แล้วก็เหมือนกับเมฆในเดือนเก้าที่เลื่อนลอยเอื่อยเฉยแล้วก็ตกลงมาบนร่างนาง ทั้งคลายทะลุร่างของนาง แล้วก็แลเห็นมาแต่ไกลลิบฉู่เฉียวนั้นเห็นเงาร่างของนางช่างผอมบางปานนั้น สายลมที่พัดชายเสื้อของนาง ก็มีดอกลีฮาวาร่วงลงมาบนศีรษะ พวกนางไม่เคยพบหน้ากันมาก่อน การคลุกคลีครั้งเดียวในชีวิตก็คล้ายการมองแวบเดียวโดยที่ไม่ตั้งใจ อักษรสีดำที่เลอะเลือน กระดาษหอมฟุ้ง บทกวีที่ฟุ้งซ่าน แล้วก็มีเพียงน้ำตาอัดขมขื่นของสตรีที่ล่วงรินหยดแล้วหยดเล่า แล้วก็ซึมซ่านถึงกระดาษ แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นคราบน้ำอันเจือจาง ผิดฝาผิดคู่ ความล้าวระทมของนางไม่มีผู้ใดมองเห็น มีเพียงนางที่อยู่ในห้วง จึงได้ช้อนสายตาอย่างไม่ตั้งใจ และก็มองเห็นบาดแผลที่ไม่เคยเปิดต่อผู้ใดของสตรีผู้สูงศักดิ์คนหนึ่งขุนคีรีมีพงไพรแมกไม้มีก้านกิ่งบุรุษไซไม่ประจักษ์หัวใจพักที่มอบให้แต่ทันใดนั้นก็ปรากฏเสียงดังวูบแล้วก็เงาดำที่โฉบผ่านนอกหน้าต่างฉู่เฉียวก็ได้สะดุ้งตื่นแม้แต่นิ้วมือก็แข็งค้างส่วนอีเหวินเย่ที่สังเกตถึงความผิดปกติของฉู่เฉียวจึงรีบโอบนางไว้แน่นจากนั้นก็พยุงตัวนางขึ้นพร้อมทั้งตะโกนออกไปว่านั่นอะไรแล้วต่อมาก็มีเสียงฝีเท้าขันทีดังขึ้นแล้วก็ตามด้วยเสียงรายงานว่าวังเย่เป็นอีกาที่บินผ่านส่วนอีเหวินเย่พอฟังก็ได้กล่าวว่าสั่งมือธนูให้ยิงเดรัจฉานมีปีกให้หมดส่วนขันทีพอฟังก็รับคำแล้วก็วิ่งออกไปทันทีส่วนอีเหวินเย่ในตอนนี้ก็ได้กอดแล้วก็ปลอบนางเบาๆว่าไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรแค่นกตัวเดียวพออี้เหวินเย่ได้กล่าวจบฉู่เฉียวก็ได้หมุนตัวไปกอดอี้เหวินเย่ทันทีส่วนอี้เหวินเย่ก็ตบที่หลังของนางเบาๆพร้อมทั้งกล่าวว่าสิงเอ๋อเจ้าเป็นอะไรไปส่วนฉู่เฉียวพอฟังก็ซุกที่อกของอีเหวินเย่พร้อมทั้งกล่าวว่าแค่รู้สึกว่าชีวิตคนนั้นไม่แน่นอนส่วนอีเหวินเย่พอฟังก็ตอบด้วยเสียงนุ่มนวลว่าชีวิตคนไม่แน่นอนกลับไม่ได้หมายถึงเจ้ากับข้าฉู่เฉียวพอฟังก็ได้เงยหน้าขึ้นพร้อมทั้งกล่าวว่ามีบางเรื่องที่แรงคนอย่างไรก็สู้ไม่ได้คิดฟ้านั้นยากจะยังอีเหวินเย่พอฟังก็ได้กล่าวว่าข้าไม่เคยเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอีเหวินเย่ได้ระบายยิ้มออกมาแล้วก็โน้มตัวไปจูบมุมปากของนางพร้อมทั้งกล่าวว่าและข้าก็ไม่เคยกระทำเรื่องที่ทำให้ตัวเองเสียใจมาก่อนเมื่ออี้เหวินเย่ได้กล่าวถึงตอนนี้หัวใจของฉู่เฉียวก็เต้นแรงขึ้นมาทันทีนางได้โอบรัดอีเหวินเย่เอาไว้และก็สามารถได้ยินเสียงหัวใจนั้นเต้นอย่างสม่ำเสมอแล้วจากนั้นหยาดน้ำตาของนางก็ไหลมาโดยไม่มีสาเหตุที่ด้านนอกหิมะนั้นโปรยปลายแต่นางอยู่ในห้องนอนอบอุ่นกลางบ้านของตัวเองได้นอนกอดสามีส่วนในเรือนนอนฝั่งตรงข้ามก็คือลูกชายของนางที่นอนอยู่ฟ้าดินไพศาลปานนั้นแต่ว่าโลกของนางกลับถูกกำไว้ในมืออย่างแน่นหนาไม่ว่ามรสุมใดๆในโลกล่านางก็หาญกล้าเผชิญกับอุปสรรคนานับประการหน้าหนาวของจิงไห่นั้นสั้นมากไม่นานก็ผ่านไปเมื่อฝนได้มาแล้ววันนี้ก็คือฤกษ์งามยามดีของพิธีเพาะปลูกฤดูใบไม้ผลิอีเหวินเย่ได้นำขุนนางบุญบูทั้งหมดไปร่วมบวงสรวงเทพกสิกรทุกวันนี้ผิงอันก็กลายเป็นคนสนิทข้างกายของอีเหวินเย่แล้วจริงๆก็รู้สึกเหงาจนเบื่อจึงได้ขอร้องฉู่เฉียวให้ไปสูดอากาศนอกวังแต่ว่าช่วงนี้ร่างกายของฉู่เฉียวนั้นอ่อนเพลียจึงไม่ค่อยขยับตัวไปไหนแต่เมื่อนางได้ทนเสียงรบเร้าไม่ไหวจึงได้พาอินโจแล้วก็หลงเอ๋อออกไปด้วยหลี่ชิงหลงนั้นอายุยังน้อยแต่ว่ารักการนอนยิ่งชีพเมื่อพ้นประตูวังก็ยังไม่ยอมตื่นฉู่เฉียวเองก็จนใจจึงได้เตรียมรถม้าให้คันหนึ่งส่วนตัวนางก็พาอินโจกับจริงๆขี่ม้าพอขึ้นเขาทุกคนก็เปลี่ยนไปเดินเท้า หลี่ชิงหลงที่อวดควรตามหลังก็โอดควรว่าตัวเองมาชิงไห่ก็หมายได้พักผ่อนที่ไหนได้กลับต้องมาตากตามเช่นนี้ส่วนจริงๆก็ต่อปากต่อคำด้วยจุดหงุดหงิดแต่เถียงได้สองคำก็แพ้ราบคาบนางจึงได้ขอความช่วยเหลือจากฉู่เฉียวส่วนฉู่เฉียวเองก็ยิ้มแล้วก็ถามว่าจักรพรรดิถังชอบบังคับเจ้าให้ร่ำเรียนวิชาการปกครองทางการเมืองทุกครั้งกระมังส่วนหลงเอ๋อพอฟังก็พยักหน้าจากนั้นทอดถอนหายใจแล้วก็กล่าวว่าเสด็จพี่บอกว่ารอข้าโตกว่านี้ก็สามารถทำแทนเขาสัก 2-3 ปีเขาจะได้หยุดพักหายใจบ้างฉู่เฉียวนั้นรู้ดีว่าพี่น้องคู่นี้มีความสนิทสนมกันมากจึงไม่แปลกใจอันใดนางเพียงยิ้มแล้วก็กล่าวว่าเสด็จพี่เจ้าช่างมีจิตใจกว้างขวางจริงๆหลี่ชิงหลงพอฟังก็กล่าวโดยไม่สนใจว่าการเป็นจักรพรรดิคืองานที่ยากลำบากที่สุดในโลกเขาคิดหลอกให้ข้าหลงกลนี่มันฝันกลางวันชัดๆแล้วในตอนนี้ฝนก็ได้ตกลงมาแล้วส่วนทางภูเขาก็แฉะลื่นเมื่อปีนถึงยอดเขาฟ้าก็ปลอดโปร่งทันทีส่วนแสงอาทิตย์ก็เจิดจ้าทะลุชั้นเมฆแล้วสายรุ้งก็ได้พาดโค้งลงมาส่วนจริงๆก็เบิกบานจนมือเท้าไล่ลำส่วนอีเหวินโจก็กลับมองนางพร้อมทั้งถามขึ้นว่าท่านแม่น้าเล็กเมื่อไหร่จะออกเรือนส่วนจริงๆพอฟังก็หันกลับมากล่าวว่าไม่ต้องให้เจ้ามากังวลอีเหวินโจพอฟังก็เบะปากแล้วก็กล่าวว่าใครเขาไปกังวลแทนท่านข้าแค่อยากปลอดโปร่งโล่งหูบ้างขณะที่ทั้งสองนั้นกำลังเถียงกันอยู่นั้นฉู่เฉียวก็ได้หันหน้ากลับมาแล้วก็เห็นหลี่ชิงหลงในชุดแดงยืนพิงอยู่ข้างต้นสนแม้ว่าอายุยังน้อยแต่ว่าคิ้วและดวงตาก็เหมือนกับหลี่เช่อไม่มีผิดเมื่อหลี่ชิงหลงเห็นนางมองมาจึงได้กล่าวขึ้นว่าเมื่อไหร่จะมีน้องสาวตัวเล็กๆออกมาหลงเอ๋อโตขึ้นก็ให้แต่งงานเป็นภรรยาของหลงเอ๋อเถอะฉู่เฉียวพอฟังก็ถึงกับอึ้งแล้วก็กล่าวทั้งหัวเราะว่าเจ้าอายุยังน้อยฉะไหนคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาส่วนหลงเอ๋อพอฟังก็ได้กล่าวว่าไม่ใช่จู่ๆคิดขึ้นมาหลี่ชิงหลงได้ยิ้มแล้วก็กล่าวขึ้นว่าตั้งแต่เล็กก็มีความคิดเช่นนี้แล้วคิดว่าหลงเอ๋อเกิดมาเพื่อเป้าหมายนี้แน่ๆเมื่อสายลมได้พัดผ่านเข้ามาหลงเอ๋อก็ทอดมองไกลลิบพร้อมทั้งกล่าวขึ้นว่าท่านอาโลกนี้มีบุญคุณความแค้นมากมายเกินไปแล้วเช่นเสด็จพ่อกับพระมารดาเสด็จปู่กับเสด็จย่าล้วนโกรธแค้นกันชั่วชีวิตกระทั่งตายก็ยังไม่ลามือที่สนิทสนมกลมกลืนเช่นท่านอากับหวังเย่ก็มีน้อยเหลือเกินเมื่อหลงเอ๋อกล่าวถึงตอนนี้ทันใดนั้นลมภูเขาก็ได้โชยมาเมื่อหลงเอ๋อเห็นฉู่เฉียวสวมเสื้อผ้าบางเขาก็รีบหยิบเสื้อคลุมกันลมมาให้แล้วก็คลุมให้กับนางอย่างเรียบร้อยหนุ่มน้อยได้ยิ้มปริ่มแล้วก็กล่าวอีกว่าท่านอาข้าอยากได้น้องสาวเป็นภรรยาดังนั้นท่านกับหวังเย่ก็ต้องพยายามให้มากฉู่เฉียวเมื่อเห็นเด็กน้อยอายุเท่านี้หยอกล้อนางนางก็เขินอายขึ้นมาทันทีพร้อมทั้งเอ็ดกลับไปแบบไม่เจ็บไม่คันสามประโยคส่วนฝ่ายตรงข้ามไม่ถูกเอ็ดก็ยังแย้มยิ้มออกมาและรอยยิ้มนี้ก็ยังแย้มยิ้มอย่างเอื่อยเฉยดุจเดิมแล้วจากนั้นครึ่งเดือนถัดมาเมื่อหมอหลวงตรวจชีพจรเสร็จก็เขียนรายงานข่าวดีว่าชิงไห่วังเฟยได้ตั้งครรภ์แล้วแล้วในปลายปีนั้นวังซิงเย่ก็มีสตรีเพิ่มขึ้นอีกนางแล้วก็มีนามว่าอี้เหวินเซิงหรือชื่อเล่นว่าเจิ้นจูที่แปลว่าไข่มุกแล้วนางก็มียศเป็นองค์หญิงแล้วจากนั้น2 เดือนต่อมาขบวนสินสอดจากเปี้ยนถังก็ได้เดินทางมาถึงด่านชุยเว่ยแต่ว่าหลี่ชิงหลงก็ได้ขี่ม้าออกไปสกัดที่กลางทางแล้วก็ไล่ขุนนางที่ถือหนังสือสัญญาอภิเษกกลับเปี้ยนถังไปส่วนทางด้านจักรพรรดิถังหลี่ซิวอี ได้เขียนจดหมายด่าว่าเขานั้นเสียสติ แต่ว่าหลงเอ๋อนั้นเพียงหัวเราะเบาๆแล้วก็ตอบกลับไปว่าไข่มุกในหอย เปลือกนั้นจะวิตกไปใหญ่ในตอนนี้มีทารกเข้ามานอนในตำหนักเซียนหวาอีกคนแล้วจิงไห่หวังผู้น่าสงสารหลังสิ้นสุดช่วงเวลาจำศีลที่ยาวนานกว่าครึ่งปี ต้องเริ่มรอนแรมบนเส้นทาง แย่งชิงภรรยาที่ยากลำบากอีกแล้ว เมื่อสายลมได้พัดจากหน้าด่าน ก็อบอวลไปด้วยกลิ่นใบหญ้าที่เขียวขจี ปีเก่าได้ผ่านไปปีใหม่ได้เข้ามา แล้วก็เหมือนทะเลตงไห่ของไหวซ่งชาวประมงจับหอยมุกที่เกิดใหม่ในปีนั้น บางตัวก็มีเม็ดมุกที่เปล่งประกายเจิดจรัสบางตัวก็กลับทำเม็ดมุกของตัวเองหล่นหาย เดิมทีล้วนเป็นแค่ทรายเม็ดหนึ่งถูกผู้คนชื่นชอบ จึงได้เปลี่ยนเป็นล้ำค่า เมื่อผ่านกาลเวลาที่ขัดเกลาสุดท้ายก็กลายเป็นเจิ้นจูหรือว่าไข่มุกนั่นเองสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจกับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ